ในเรื่องที่พูดถึง พูดถึงประเด็นทำลายความน่าเชื่อถือของพยานนะคะ คุณพยายามทำลายความน่าเชื่อถือของพยาน แต่คุณเจาะไม่ถูกจุดนะ คุณเจาะไม่ถูกจุด หาปมที่มันผูกที่คอเนี่ย มีเชือกเส้นหนึ่งที่มันผูกที่คอคุณ แล้วคุณหาปมไม่เจอนะ ผ่านมากี่ปีคุณก็ยังหาปมไม่เจอ ไม่มีทางที่คุณจะแกะมันออกไปได้ ถ้าคุณยังหาปมไม่เจอนะคะ การที่คุณจะมาตีว่า เอ่อ มาตีข่าวป่าวร้องตรงนี้ว่าพยานที่คุณพูดถึงไม่มีความน่าเชื่อถือ แต่คุณไปตีในเปาะที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อย มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญอะไรเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับปมที่เชือกที่ผูกที่คอคุณเลยนะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
คืองี้แม่สาจะเล่าเรื่องที่คุณพยายามจะทำลายน้ำหนักของพยานนะคะ คือพยานคนนั้นต่อให้ต่อให้พยานคนนั้นเป็นบ้าใบ้หรือเป็นบุคคลที่เอ่อไม่น่าเชื่อถือ แต่ในเมื่อคุณค่ะพี่หน่อยสักท้ายๆไลฟ์หรือไม่ก็ให้รอให้น้องเล่าเรื่องอันนี้เสร็จไปสักแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวน้องจะยกมาขายค่ะ เพราะว่าถ้าเล่าไปแล้วไม่ต่อเนื่องมันจะแบบจะทำให้คนอื่นฟังไม่ได้ศัพท์แล้วเขาไม่รู้เรื่องกับเรา ถ้าคนอื่นที่เป็นคนนอกเขามาฟังแล้วเขามันไม่ต่อเนื่องแล้วจะทำให้เขาจะทำให้เรื่องที่เราเล่ามันมันเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องอยากจะเล่าให้มันเป๊ะที่สุดนะนะ ถ้าคุณยังมัวไปเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการ คือประเด็นการรับสายสายเข้าหรือว่ามีคนรับ มีคนหัวเราะหรือไม่มีนะคะ ได้รับการตรวจสอบแล้วนะน้องพงษ์มีคนโทรเข้าได้รับการตรวจสอบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร เรื่องราวถึงจะมีคนหัวเราะหรือไม่มีคนหัวเราะหัวเราะนะคะ สรุปก็คือมีสายเข้าจริง ต่อให้มันเป็นข่าวลือหรือว่าข่าวโคมลอยมาว่ามีคนคนหนึ่งเอ่อรับสายโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ให้แม่น้องชมพู่แล้ว มีคนที่โทรเข้ามานั้นเขาหัวเราะเยาะหรือไม่หัวเราะเยาะหรืออะไรก็ช่าง เมื่อมีคนโทรมานะ คือไม่มีมูลหมาไม่ขี้อ่ะอะนะ ไม่มีมูลหมาไม่ขี้ เพราะฉะนั้นตำตำรวจก็ต้องตรวจสอบโทรศัพท์ของแม่สา แล้วมีเบอร์ที่โทรเข้าตรงนั้นจริงไหม ได้ตรวจสอบไปจริงไหม เขาทำงาน เพราะฉะนั้นตำรวจเขาเคลียร์ตรงนี้นะคะ แล้วประเด็นตรงที่มีสายโทรเข้า เอ่อ ประเด็นตรงที่มีสายโทรเข้า มันใช่ประเด็นที่จะทำให้จำเลยคดีนี้ เป็นแพะไหมคะ ไม่นะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ การที่จะมีสายโทรเข้าเบอร์โทรของแม่น้องชมพู่เยอะมากๆนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะมีคนโน้นคนนั้นคนนี้คนเสียสติคนบ้าคนอะไรโทรมาได้เยอะมากนะ เมื่อวานชาร์จโทรศัพท์เครื่องเครื่องนั้นมา อันนี้คือเครื่องที่ตอนพศหกสามที่ใช้อยู่นะคะ ไปเปลี่ยนหน้าจอมาค่ะ ไปเปลี่ยนหน้าจอมาก็ยังมีเทปติดอยู่ ที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะต้องการที่จะเก็บเครื่องนี้ไว้โดยที่ไม่ใช้อย่างอื่นปะปนเลยนะ ยังใช้ได้นะคะ อันนี้คือโทรศัพท์ตอนนั้นที่เป็นเครื่องที่น้องชมพู่เล่นอยู่ แล้วก็เป็นเครื่องที่แม่ใช้นะคะ ทีนี้ใครจะโทรเข้าโทรออกนะ มันบันทึกค่ะ นะ มันจะบันทึกใครที่โทรเข้าโทรออกนะ เนี่ย อันนี้ก้มให้เห็นอย่างนี้แล้วกันนะคะ นะ ยังมีไม่เคยลบอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกนะคะ อันนี้ให้ดูเพียงแค่ให้คิดตามว่ามันมีความน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ ใครที่โทรเข้านะ แล้วไม่ได้รับสาย เยอะมากนะคะ ที่โทรเข้าแล้วไม่ได้รับสายนะ ผู้หญิงคนนี้ที่ไม่ได้รับสายคนที่โทรเข้าอ่ะเยอะมากค่ะ เห็นสีแดงๆนี่ไหมคะ แล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเราโทรกลับหรือเปล่าหรืออะไร ทุกเบอร์ตำรวจตรวจสอบนะคะ นะ ทุกเบอร์ตำรวจตรวจสอบนะ แล้วคือไม่รู้กี่ร้อยเบอร์นะคะ ไม่รู้กี่ร้อยเบอร์ที่โทรเข้าแล้วไม่ได้รับสายแล้วไม่ไม่ได้เมมชื่อนะคะ ไม่ได้เมมชื่อด้วย เยอะมาก เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเถียงกันนะคะว่าคุณจะไปทำลายน้ำหนักพยานหรืออะไรนะคะแม่สาเชื่อมั่นตำรวจที่ทำงานนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่มีประเด็นที่มันออกข่าว มีประเด็นที่ออกข่าวไปที่สื่อนำเสนอไปในทีวีนะคะ ทุกประเด็นตำรวจตามเก็บเย็บเย็บทุกประเด็นเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะตำรวจเขาก็ไม่ต้องการให้สังคมครหาเขาเหมือนกัน ไม่ต้องการให้สังคมมากล่าวหาว่าตำรวจทำงานมั่วๆจับคนจับแพะจับอะไรแบบนี้นะคะ นะเขาทำงานละเอียดมาก แล้วที่แม่สารู้ก็คือเธอเธอคำหาปมเชือกที่พันคอตัวเองไม่ออก เธอเธอหาไม่เห็นนะ ตอนนี้มีบ่วงเชือกที่คล้องคอเธอแล้วก็สามีเธออยู่ แต่เธอไปแกะผิดจุดนะตราบใดที่เธอแกะผิดจุด เธอยังไม่รู้ว่าปมจริงๆที่มันมันมันรัดเข้ารัดเข้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้สามีของเธอนะ ก็เหมือนเชือกที่คล้องคออยู่นะ แล้วก็มีคนดึงนะ มีคนดึงเชือกแล้วเชือกมันก็รัดเข้ารัดเข้าของเธออาจจะแค่คล้องอยู่เฉยๆนะ ฉันบอกได้เลยว่าบ่วงที่คล้องคอเธอมันยังไม่ได้ออกไปไหน บ่วงที่คล้องคอเธอมันยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ นะ อย่าเพิ่งกระดีกระดาได้ใจไป แต่ว่าของสามีเธอยิ่งนับวันมันยิ่งรัด แล้วตราบใดที่เธอยังช่วยเขาแกะปมไม่ได้ เธอยังหาปมไม่ได้ มันก็จะรัดคอเข้าไปทุกวันทุกวันนะ แล้วจะบอกอะไรให้ว่าการที่เธอพยายามทำลายน้ำหนักของพยานนะ การที่เธอพยายามทำลายน้ำหนักของพยานโดยการอ้างเกี่ยวกับการโทรศัพท์นะคะ คือทุกครั้งที่มีสายโทรเข้า มีรับสาย มีโทรออกนะคะ มันก็จะมีบันทึกถูกไหมคะ นะ มันก็จะมีสายที่ถูกบันทึก แล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นมันเป็นของฉันนะ มันเป็นของ แม่มันเป็นของผู้เสียหายผู้เสียหายก็คือผู้ตายนะผู้สูญเสียก็คือน้องชมพู่เอ้ยผู้สูญเสียคือเราผู้เสียหายก็คือน้องชมพู่นะคะนะผู้เสียหายก็คือน้องชมพู่เราเป็นผู้สูญเสียนะคะโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของแม่น้องชมพู่นะเพราะฉะนั้นใครโทรเข้าจริงไหมใครโทรออกจริงไหมมันจะบันทึกอยู่ในนี้โดยที่เธอจะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างนะโดยที่เธอจะรู้หรือไม่รู้เธอพูดไปพูดไปใครละยืนยันคำพูดของเธอได้ใครจะยืนยันคำพูดของเธอได้แต่อะไรที่เป็นตัวยืนยันคำพูดของคนที่ปล่อยข่าวว่ามีสายเข้าอันนี้ไงคะอันนี้คือหลักฐานที่ยืนยันผู้พูดที่ยืนยันตัวพยานค่ะนะโทรศัพท์คือหลักฐานที่ยืนยันคำพูดของพยานคำพูดของผู้ที่พูดออกไปจะมีสายโทรเข้าจริงหรือเปล่าหรือจะไม่มีนะในเมื่อมีคนพูดถึงสายโทรเข้านะถึงกี่คนนะหนึ่งคนนะหนึ่งคนสองคนสามคนแล้วนะตอนนี้มีอยู่สามคนนะคะที่พูดถึงเกี่ยวกับเอ่อมีสายเข้าแล้วเจ้าของโทรศัพท์อยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่มันมีสายโทรเข้าตามวันและเวลานั้นจริงไหมตำรวจเช็คได้จากไหนคะเช็คได้จากนี่โทรศัพท์มันซื่อสัตย์นะโทรศัพท์มันซื่อสัตย์ถึงแม้ว่าถ้าเธอคาดว่าจะมีการลบเบอร์ออกไปแล้วเธอเชื่อไหมว่าฝีมือตำรวจระดับนี้ไม่ใช่ตำรวจจราจรนะเขาเป็นทีมสืบอาชญากรรมนะคะแล้วทีเนี้ยเขาจะปล่อยให้พลาดได้เหรอในเมื่อข่าวมันออกไปสู่สังคมแล้วจะทำให้จะปล่อยปละละเลยให้สังคมครหาตำรวจระดับนี้อย่างนั้นเหรอนะคดีนี้ผบตรมาทำเองนะคะตอนนั้นท่านยังเป็นรองอยู่นะคิดเหรอคะว่าเรื่องราวแค่นี้จะทำให้ตำรวจถูกครหาได้ถูกสังคมว่าร้ายได้ว่าจับแพะว่าโยนเรื่องโน้นนั่นนี้นะเอามาทำให้จำเลยต้องกลายเป็นแพะเป็นอะไรนะในเมื่อการกล่าวอ้างถึงโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์มันสามารถตรวจสอบได้มันไม่ใช่เวลานาฬิกาที่มันเป็นแบบนี้แล้วหมุนเข็มได้นะนะโทรศัพท์อ่ะมันมีบันทึกที่น่าเชื่อถือค่ะนะอันนี้ฉันจะบอกเธอว่าฉันหมายถึงสิ่งที่พูดนะหมายถึงว่าประเด็นโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้เชือกที่รัดคอเนี่ยมันคลายลงได้มันคลายออกได้นะคะนะประเด็นโทรศัพท์ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จุดสำคัญจริงๆแต่เธอทำลายน้ำหนักพยานตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันมีโทรศัพท์เป็นเครื่องยืนยันคำพูดของผู้หญิงคนนั้นที่พูดว่ามีสายเข้านะต่อให้มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงตำรวจก็ได้ตรวจสอบทีเนี้ยถ้าเธอก็ยังอ้างถึงว่ามีการให้โทรออกหรืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีคนรู้อยู่สองสามคนสี่คนหรือกี่คนก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นแม่สาไม่ได้อยู่ทีเนี้ยก็ต้องมีการตรวจสอบนะแล้วประเด็นสำคัญนะคะประเด็นสำคัญอ่าอันนี้เธอเธอล้มพยานฉันไม่ลงหรอกฉันบอกให้นะคะว่าเธอไม่มีทางที่จะล้มพยานคนนี้ได้ลงถึงแม้ว่าข้างนอกเขาจะเป็นแค่อุปกรณ์บันเทิงก็ตามแต่เธอเชื่อไหมว่า ยิ่งมีคนที่รู้เรื่องนี้เท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเป็นพยานแวดล้อมที่มาเป็นตัวตรวจคำตอบว่าผู้หญิงคนนี้เขาเขาพูดจาแบบไหน เขาพูดจริงหรือไม่จริงเรื่องนี้มีอยู่จริงหรือเปล่านะ การรับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์อยู่ตรงที่มีพื้นที่คนกี่คนคะนะ ถ้าเธอไม่ยืนยัน มีคนอื่นไม่ยืนยัน แล้วมีคนกี่คนที่อยู่ในบริเวณนั้น ผู้หญิงคนที่รับโทรศัพท์เขาอาจจะอ้างคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้นะว่าเห็นเขารับโทรศัพท์หรืออะไร ทีนี้เชื่อไหมคะว่าตำรวจจะต้องไปจี้ไปตามว่าคนที่อยู่แวดล้อมตอนรับโทรศัพท์อะตอนรับสายอยู่อะไม่ว่าจะมีคนหัวเราะหรือไม่หัวเราะนะตำรวจโทรกลับได้ค่ะ ตามได้ค่ะว่าคนที่โทรมาเป็นใครนะ อันนี้ไม่เป็นไม่ใช่ประเด็นแล้วว่าใครจะโทรมาหัวเราะหรือเปล่า แต่ถ้าคุณจะทำลายน้ำหนักพยานคนนี้ว่าเขาเป็นคนเลื่อนลอยเขาเป็นคนพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย หรือเป็นคนขี้โกหกตอแหลหรืออะไรก็ช่างนะ แต่ตำรวจเขาทำงานค่ะนะไม่ได้มาสนใจว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน แต่ว่าตำรวจเขาต้องทำงาน ในเมื่อผู้หญิงคนนี้รับสายแล้วอ้างว่ามีคนกี่คนที่อยู่แถวนี้เขาก็ต้องไปจี้ไปตามว่าเห็นผู้หญิงคนนี้รับสายจริงไหมมีเสียงหัวเราะจริงไหมมีอะไรอะไรจริงไหมแล้วที่สำคัญมีเบอร์อยู่ในนี้ เชื่อไหมคะว่าตำรวจเขาสามารถตรวจสอบได้แล้วเขาโทรกลับได้เขาเช็คได้ว่าคนที่โทรมาเป็นใคร อันนี้จบไปนะ